ส่วนวันนี้ค่ะพี่รับข่าวของเรามีหลายประเด็นที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันนะคะ เริ่มต้นกันด้วยประเด็นแรกค่ะกับเกษตรกรที่สมาชิกของฟาร์มตัวอย่างเขามีการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
โดยเกษตรกรสมาชิกฟาร์มตัวอย่างบ้านควนรันอำเภอสะบ้าย้อยค่ะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระพันปีหลวง มีอาชีพมีรายได้เพราะเมตตาของแม่ค่ะ คุณสายชนพรหมหนุ่ยอายุ 47 ปีค่ะ เป็นชาวบ้านตำบลเปียนอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัด songkhla เป็นหนึ่งในสมาชิกฟาร์มตัวอย่างค่ะ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่บ้านควนรัน ที่น้อมนำเอาองค์ความรู้ด้านการเกษตรจากฟาร์มของแม่ทางการปลูกผักเลี้ยงสัตว์แล้วก็ทำปุ๋ยหมักในการใช้เอง
อืม
มาต่อยอดเป็นอาชีพสร้างรายได้ แล้วก็ยังเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตร ให้กับชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงด้วยนะคะโดยพี่ชนเนี่ยลาวว่าย้อนไปราว6 ปีก่อนค่ะ ตัวเองประกอบอาชีพก่อสร้าง แล้วก็รับจ้างทั่วไป รายได้เนี่ยไม่แน่นอน ช่วงไหนไม่มีงานก็ไม่มีเบี้ยใช้ชีวิตก็ลำบาก เพราะว่าไม่มีความรู้ด้านอื่นติดตัวเลย
ค่ะ
จนวันหนึ่งค่ะได้เข้าไปอบรมในโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านควนรันแทนน้องสาว วิทยากรประจำฟาร์มเนี่ยเขาก็ได้นำชมและก็สาธิตตามฐานต่างๆ ทางการปลูกผักขยายพันธุ์พืชใส่ปุ๋ยทำน้ำหมักชีวภาพทำปุ๋ยหมักเลี้ยงแพะเลี้ยงไก่แล้วก็ประมงก็เลยเริ่มเกิดความสนใจ บวกกับผู้จัดการฟาร์มเห็นว่าเนี่ยฝีมือดีแต่ยังไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งใช่ไหมก็เลยชักชวนให้เข้ามารวมเป็นสมาชิกของฟาร์ม
อืม
แล้วก็ทำงานอยู่ที่ฟาร์มเนี่ยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยค่ะ
ปัจจุบันค่ะพี่ชนเป็นวิทยากรหัวหน้าฐานการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ของโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านควนรันนะคะซึ่งนอกจากหน้าที่ในฟาร์มแล้วค่ะก็ยังได้รับมอบหมายให้เดินสายไปตามตำบลต่างๆในอำเภอสะบ้าย้อยโดยฟาร์มเนี่ยนะเขาจะไปช่วยปลูกลูกน้ำชั่วคราวสำหรับผักอาศัยจากนั้นค่ะก็จะสนับสนุนพันธุ์ผักดีปลีลูกเขือข้าวโพดไกรโดยพี่ชนเนี่ยก็จะมีหน้าที่ปลูกดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยอินทรีย์จนพันธุ์ผักเนี่ยงอกงามแล้วก็เก็บผลผลิตได้ค่ะส่วนพันธุ์สัตว์ค่ะทางฟาร์มเนี่ยก็ได้สนับสนุนพันธุ์ไก่ดำภูพานห่านเป็ดแล้วก็วัวเนี่ยไปเลี้ยงนะรายได้จากพืชผักที่พี่ชนจะได้รับแต่ว่าหากเป็นไปได้ค่ะจากปศุสัตว์ก็จะแบ่งลบไปให้ฟาร์มส่วนหนึ่งค่ะซึ่งจากการเทพี่ชนลงไปพัฒนาพื้นที่ก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยตื่นตัวเรื่องเกษตรพอเพียงมากขึ้นบางส่วนเขาบอกว่ามาปรึกษาเรื่องการทำปุ๋ยหมักบังข้อซื้อพันธุ์ไก่ดำไปเลี้ยงมั่งถือว่าเป็นเทคนิคของฟาร์มตัวอย่างบ้านควนรันค่ะที่สามารถถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนแบบเข้าถึงด้วยการทำให้เห็นก่อนเพื่อให้ชาวบ้านเกิดความสนใจแล้วก็หันมาทำตามซึ่งพี่ชนก็สามารถทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืม พี่ชนยังบอกเลยนะคะว่าความสุขของเกษตรกรค่ะก็คือการได้ปลูกผักได้รดน้ำได้พรวนดินได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็การที่ได้เรียนรู้จากฟาร์มตัวอย่างก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้เพราะฟาร์มตัวอย่างได้นำความรู้นำวิทยากรนำแนวทางการดำเนินชีวิตมามอบให้จนสามารถนำไปขยายผลทำต่อที่บ้านทุกวันนี้เนี่ยก็ยังคิดอยู่เสมอว่าต้องยึดหลักความพอเพียงตามที่ในหลวงรัชกาลที่9พระราชทานไว้อย่างเช่นปลูกผักไว้กินเองไม่ต้องซื้อ ผักที่เหลือก็เอาไปแจกข้างบ้านผลผลิตมาก็เอาไปขายหารายได้ในครอบครัวโดยรายได้หลักค่ะได้มาจากฟาร์มเนี่ยตก1เดือนประมาณ4,500 บาทก็คือเฉลี่ยแล้วนั้นก็คือวันละ150
ค่ะ
บาทเลยนะบวกกับค่ายพริกมั่งข้าวโพดมั่งไก่ที่เลี้ยงไว้มั่งก็ได้หลายอีกเดือนละ3,000
อืม โอ้โห
ส่วนมีเวลาว่างก็ออกไปรับจ้างไปเก็บยางไปใส่ปุ๋ยไปทากยารวมๆแล้วเนี่ยรายได้ก็หลักหมื่นต่อเดือนค่ะก็เลยทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย
โครงการฟาร์มตัวอย่างค่ะในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงบ้านควนรันนะคะอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัด songkhla ก็เลยเป็นอีกฟาร์มของแม่ค่ะเทซ่ามาช่วยยกระดับชีวิตของคนในพื้นที่ส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยเหมือนกันแหล่งอาหารปลอดภัยให้กับประชาชนอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ
นี่ลองคิดแลจากก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้มีอาชีพไม่ได้มีรายได้เป็นหลักเป็นแหล่งจนตอนนี้เนี่ยเป็นวิทยากรในการให้ความรู้มีรายได้เฉียดหมื่นต่อเดือนแล้วก็ที่สำคัญมีความสุขในการใช้ชีวิตด้วย
อ่า ค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้วเมื่อเด็กพี่ชนบอกว่าต้องทำให้ชาวบ้านในเห็นก่อนพอชาวบ้านเขาเห็นว่าอ๋อมันได้ผลได้ประโยชน์จริงชาวบ้านอื่นๆเขาก็จะทำตามนั่นเองนะคะ
ถูกต้องก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคะที่ทรงทำให้เห็นเป็นตัวอย่างชาวบ้านพอได้ไปเรียนรู้ก็ได้นำมาประยุกต์ใช้
อืม ใช่ค่ะ
จนทำให้เกิดมีอาชีพแล้วก็มีรายได้เลี้ยงครอบครัวนั่นเองค่ะ
มันค่ะ